ไม่เอา
สีเขียวหนูเอา
อันนี้ไม่มีใครเอาไหนแก๊ปของแก๊ปดูดิ
หลุย
อันนี้หนังสือพระไตรปิฎกหนังสือพระไตรปิฎกเล่มใหญ่ ทีนี้ดูอันนี้ก่อน หนูแก๊ปอยากเอาไปอ่าน ลองอ่านดูดิอันนี้อภิธรรม พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์ตอนที่สองภิกขุ นีวิภังค์มหาวรรคตอนที่หนึ่ง จะอ่านรู้เรื่องไหมเนี่ยเด็กเทวดาจะเอาหนังสือธรรมะระดับอภิธรรมไปอ่านเลย <laughs> ท่านผู้ชม
ชม
ว้าวเจ็บ
อันนี้เล่มนึง
เย้
ดูนี่ดิ เด็กเทวดาจะเอาเนื้ออภิธรรมไปอ่านกันเห็นไหมเห็นไหม เทวดาส่งมาเกิด
ไม่ได้
ให้มาเรียนอภิธรรมอันนี้พระสูตร
กับอภิธรรม ค่ะหลวงพ่อ
เด็กๆอาจจะเอาอภิธรรมเอาพระสูตรไปอ่านอภิธรรมกับพระสูตร
เหมือนกันค่ะ
อ่านจริงๆนะห้ามเอาไปทิ้งไว้เฉยๆนะ
อ่ะ
หลวงพ่อรู้นะบอกไว้ก่อนเอาไปทิ้งไว้เฉยๆอ่ะ ไปทิ้งไว้เฉยๆนี่หลวงพ่อจะสั่งให้
แล้วหลวงพ่อรู้ได้ไงคะ
หลวงพ่อจะสั่งให้เทวดาทางวัดนี่ไปเฆี่ยนตี
มาโดนชุด
สองเล่มนะ นี่สามเล่มนะ เล่มใหญ่เล่มนึง
อ่านไปหมด
นี่สองเล่มอีกสองเล่มอยู่วัดกับหลวงพ่อนี้ อ่านจริงๆนะ
ค่ะ ไม่อ่านจริงๆไม่ขอละค่ะ
ต้องสัญญา หนังสือที่เอาไปห้ามวางไว้กับพื้นอย่างนี้ต้องวางไว้บน ตู้หรือชั้นวางของ
ตู้ นี่หนูมีตู้
อ่านเสร็จแล้วไว้ตรงไหนก็คือเอาไว้ตรงนั้นอ่านเสร็จแล้ววางไว้ที่ไม่ได้ต้องอ่านเสร็จแล้วก็เอาเดินไปเก็บไว้ที่สมควรจะเก็บจะวาง หนังสือที่ห้ามวางไว้ต่ำวางสูง
อย่างเช่นถ้าแม่ใช้ไปทำงานต้องรีบเอาไปเก็บแล้ววิ่งไปหาแม่เลยใช่ไหมคะถ้าสมมติอ่านอยู่
มันไม่ขนาดนั้นหรอก ถ้าข้างนอกมีโต๊ะมีชั้นวางของก็วางข้างนอกก็ได้ หนังสือธรรมะเนี่ยคนพาลมันไม่ได้ขโมยไปหรอกขโมยแต่ตังค์
ใช่ค่ะหลวงพ่อ
มันไม่เอาไปเอาหรอกหนังสือเนี่ยคนพาลคนขี้ขโมยอ่ะมันไม่เอาหรอกหนังสือมันกลัวธรรมะ
แต่ไอ้กัน มันเอานะคะหลวงพ่อ
ฮะ
ไอ้กัน
น่าจะเอาไปฉีกเล่น
พ่อจะเอาอุปกรณ์การเรียนอะไรของพวกหนูไปหมดเลยค่ะ
พ่อ หลวงพ่อคะ
หนูไม่ได้ว่ามันนะคะหลวงพ่อมันขโมยโหดผ้าเช็ดตัวไป
นิสัยอะไรเนี่ยเขาเรียกนิสัยอะไร ขโมยแม้กระทั่งผ้าเช็ดตัวไปอ่ะ
โรคจิต
เขาก็ภาษาหมอเขาจะว่าเป็นโรคจิตนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
ภาษาหมอ
ก็โตไปหนูอยากเป็นหมอ
ภาษาพระเขาเรียกว่าอะไร นะ ภาษาพระเขาเรียกว่าอะไรที่เรียกว่าวิปลาสไหมไม่เรียกหรอก เรียกคนเหม่อลอยเสียจริต คนจริตเสีย อะไร
ที่ขนจมูกเลยพ่อ อย่าพูดนะ
มันเห็นอะ
เข้าไปเข้าไป เข้าไป เด็กๆเห็นอายเด็กๆเข้าไป เข้าไปข้างใน
จบยังคะ
เอาปิด กดตัวแดงเหมือนเดิม
อุ้ยอย่าตกนะ